ทางสมณเณรแก่อาตมา รูปที่สองหลวงพ่อพระสามมุนี เจ้าวาดวัดจักรวรรดิ จริงๆท่านเป็นพี่ชายของคุณหมออุทัยสุขสุข อดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุข คุณหมออุทัยก็ยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ ท่านเป็นผู้ให้ชีวิตในทางพระอาตมา อาจารย์เจ้าคุณราชรัตนดิลก อันนี้เป็นผู้เลี้ยงดูอาตมา ให้ที่พัก ให้การดูแล จนเติบใหญ่มาถึงวันนี้ ท่านทั้งหลายที่อยู่ที่นี่ ก็เหมือนอาตมา เหมือนกับท่านอาจารย์ เหมือนกับทุกรูป มีคุณพ่อ มีคุณแม่ การได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นพระเจ้าตรัสว่าเป็นเรื่องที่ยากที่สุด ในการได้ใช้ชีวิตในโลกนี้ คนทั้งหลายได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วมีความสมบูรณ์พร้อมในเรื่องร่างกายสังขาร ไม่เป็นหูหนวกตาบอดเป็นใบ้เป็นพิกลพิการ ยิ่งประเสริฐที่สุด ถามตัวท่านเอง ว่าเรามีพร้อมกายนี้ จิตนี้ร่างกายสังขารเราสมบูรณ์ พอควรแก่การ เราเป็นคนประเสริฐหรือเปล่า เราเป็นคนโชคดี และเราทำความโชคดีของเราทุกวันให้เป็นโชคร้ายไหม ถ้าเราได้เข้าใจอย่างนี้แล้วว่าชีวิตนั้นประเสริฐนัก ชีวิตนั้นสำคัญนัก ชีวิตนั้นดีที่สุด เราจะทำอะไร เราก็จะระมัดระวัง ไม่ประพฤติผิดในการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ขโมยสิ่งของ ประพฤติผิดในกาม พูดจาแต่ความเป็นจริง แล้วไม่เมา ดื่มสุราเมรัยอื่นใดเป็นต้น ห้าข้อนี้เป็นหลักธรรม เป็นหลักประพฤติเพื่อยืนยันว่าเราเป็นคนที่ประเสริฐ ในฐานะเป็นโลกียชน และกลับมาที่คำถาม แต่ถามต่อไปให้เพิ่มเติมขึ้นว่า แล้วเราอยู่ร่มเย็นเป็นสุขไหม ไม่มีใครตอบได้ดีที่สุดเท่ากับตัวของโยมเอง ว่าโยมจะอยู่อย่างไรให้ร่มเย็นเป็นสุข สุขแรกก็คือสุขใจ สุขที่สองคือสุขกาย กายก็สุข ใจก็สุข เพราะอยู่ด้วยความเข้าใจว่าชีวิตนี้เกิดมาเพื่อบำเพ็ญบุญบารมี และชีวิตนี้เกิดมาเพื่อแบ่งปันเกื้อกูลเรียนรู้แก้ไขพัฒนา อาตมาว่านี่คือคำถามที่จะหาคำตอบวันปีใหม่ของเราเพื่อให้เกิดสติปัญญาในการดูแลตน อยู่เพื่อที่จะสร้างชีวิตให้เป็นตำนาน แต่ไม่อยู่เพื่อสร้างให้เป็นตำหนิ ทุกครั้งทุกอย่างที่เราได้ทำด้วยใจบริสุทธิ์และเบิกบานนั้น เป็นความประเสริฐและเป็นความงดงามที่สุดของชีวิตของคนเรา อาตมาเองถ้าจะอำนวยอวยพรคงจะพูดว่าให้ท่านรักษาชีวิตให้ดี แล้วใช้ชีวิตให้ประเสริฐที่สุดในทุกลมหายใจเข้าออก เรื่องใดที่เป็นความทุกข์ เรื่องใดที่เป็นความเศร้า อื่นใดที่เป็นความเหงาในใจนี้ในกายนี้มีแต่ท่านคนเดียวเท่านั้นที่จะปัดเป่าบรรเทาทุกข์บำรุงสุขในใจนี้ในอารมณ์นี้ในชีวิตนี้ของตัวท่านเองได้ พระภิกษุสงฆ์สามารถที่จะบรรเทาทุกข์ได้ไหมได้ผ่านคำสั่งสอนได้ผ่านคำบอกเล่าแต่พูดใส่หูโยมมาสิบแปดปีไม่เอาไปทำหาเกิดประโยชน์อะไรไม่ได้เลย เพราะสิ่งที่ท่านสอนสิ่งที่ท่านพูดเป็นประโยชน์เมื่อโยมไปประพฤติปฏิบัติแล้วเอาไปทำ อย่างนั้นนับจากวันนี้เริ่มไปถ้าใครยังอยู่มีความเศร้าโศกทุกข์ใจกลับมาที่ใจของตัวเอง ใจเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความทุกข์ความโศกความเศร้าและในขณะนั้นเองใจก็เป็นที่เริ่มต้นแห่งความเบิกบานแล้วความเป็นบุญเป็นกุศลเช่นกัน อาตมาภาพทั้งสี่รูปแม้จะใช้พิธีกรรมในทางพระศาสนาเพื่ออุทิศบุญกุศลไปให้บรรดาบุรพาจารย์บุพการีญาติพี่น้องพวกพ้องบริวารที่ละโลกนี้ไปแล้วก็ทำตามเงื่อนไขของพุทธประเพณี แต่แท้ที่จริงแล้วทุกคนเกิดมามีบาปมีกรรมเป็นของตัวเองว่าเราจะเลือกสร้างบาปที่เป็นบุญว่าเราจะเลือกจะเปลี่ยนแปลงบุญให้เป็นบาปอย่างไร อย่างนั้นถ้าคนมีความคิดมีความฉลาดแล้วบุญ ไม่กลายเป็นบาปแต่ถ้าไม่มีความเข้าใจแล้วบุญนั่นแหละจะกลายเป็นบาป อาตมาจึงอยากจะเจริญพรทุกคนว่าชีวิตมีค่าที่สุดคนที่จากเราไปหลายคนอย่างเช่นโยมยุพาเนี่ยอาตมาเพิ่งไปเนเธอร์แลนด์มาลูกสาวอายุแค่สิบแปดปีเองเด็กน่ารักแต่ก็ต้องเสียชีวิตเพราะโรคมะเร็ง งั้น ก็ชื่นชมคุณยุพาเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวเพราะ ไม่ได้หมายความว่าเธอสูญเสียลูกสาวอย่างเดียวแต่เธอไม่สูญเสียสติ เธอไม่สูญเสียความเข้าใจในชีวิต แล้วเธอก็ได้ลูกสาวขึ้นไปหลายคนคือลูกสาวที่ชื่อว่าสติสมาธิและปัญญา อย่างนั้นทุกคนในที่นี้ล้วนแต่เสียพ่อเสียแม่ไม่วันนี้ก็อนาคตการโน้นแต่การสูญเสียทุกครั้งขอเราอย่าได้เสียสติเสีย สมาธิและเสียปัญญาจากการสูญเสียผู้เป็นที่รัก อาตมาว่าถ้าได้หลักการอย่างนี้แล้ววันนี้อาตมานั่งตากแดดนี่อาตมาคิดว่าอาตมาชื่นใจที่สุดที่ได้พูดให้โยมฟัง แล้วถ้าโยมเข้าใจแล้วเอาไปฟังเอาไปคิดเอาไปทำโยมจะมีความสุขมากความเสียใจที่อยู่ในใจจะกลายเป็นความเข้าใจ กลายเป็นความเข้าใจเรารักแม่ไม่ใช่เพื่อความเสียใจแต่เรารักแม่เพื่อความเข้าใจ ทุกโศกโรคภัยอื่นใดในทางใจจะจบลงจากความเข้าใจ เราไม่สามารถจะฟื้นคืนมาได้ แต่เราจะเป็นลูกสาวที่ดีที่สุด เราจะเป็นลูกชายที่ดีที่สุด เราจะเป็นเพื่อน เราจะเป็นพี่เป็นน้องที่ดีที่สุดในการทำหน้าที่ของเรา และเราจะอยู่เพื่อสร้างบุญบารมี เพื่อสร้างสิ่งที่ดีให้เกิดประโยชน์ อาตมาเองกับคณะสงฆ์ อนุโมทนาบุญ แล้วก็ขอบคุณไปถึงมหาบุญโชคด้วยที่ท่านจัดโยม ท่านบุญโชคท่านจัดกราฟิก เพื่อที่ เพื่อที่จะได้เกิดความเรียบร้อยและความสวยงาม อันนี้อาตมาก็ว่ามันดี ต่อไปปีต่อไป อาตมาพูดสัพยอกญาติโยมว่า อาตมาจะใช้โครงการคนตายพาคนเป็นเข้าวัด นั่นหมายความว่าให้คนตายที่เป็นพ่อเป็นแม่ของเรานี้ เป็นสะพานบุญพาเราเข้าวัด เพราะปกติแล้วคนอาจจะเข้าบ่อนมากกว่าเข้าวัด แต่ก็ขอชื่นชมคนที่ไม่เข้าบ่อนนะ แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธคน อ่า ขอชื่นชมคนที่ไม่เข้าบ่อน แต่ก็ไม่ปฏิเสธว่าจะมาวัดหรือไม่อย่างไรก็สุดแต่ แต่สุดท้ายแล้วต้องมาวัดอยู่ดีให้พระสวดอยู่ อย่างนั้นก็มาตอนเป็นนี่แหละดีแล้ว เนาะ อนุโมทนาทุกคนจุดเทียนแล้วพนมมือตั้งใจ ตั้งนะโมพร้อมกับอาตมานะ